สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ วันนี้วันที่เจ็ด อ่า ตุลา เฮาทำการแสดงอยู่ที่ อ่า ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ บรรยากาศสดใสปลอดโปร่ง เลยจะพาพี่น้องไปชม บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงใครทำอะไรอยู่นะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ก็ถ่ายซ้อมเต้นกันอยู่อย่างนี้เลยสิคะ เนี่ย เซตซี เซตซีกับเซตบีหรอ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเซตบี พากันหลับนอนบ่เนี่ยได้พากันอุ้ยมีผู้ใดใส่เสื้อ ผู้สาวนาคพร้อม เออคุณน้องเติ้ล ไปพากันย่างไปไส มองอะไร มองอะไร สวัสดีครับ
พ่อมาแล้ว
พ่อมาสั่งเลิก แม่นหยัง
อยากได้
อาจบ่ดี ซ้อมเพลงไผนี่
เพลงพ่อ เพลงพ่อเอียเพลงพ่อเอีย เพลงพ่อเปียกเพลงพ่อเอีย
เออ เอาเพลงพอเปียกกับเปลี่ยนใหม่ติ เพลงช้ากับเพลงเร็ว
นี่เดี๋ยวเพลงเพลงอันดาวบ้านดอน
เอาสุดซุ่มได้ใส่บ่บัดทีนี้ เอาก็จะเสียดายแท้ น้อง เอาให้เขาซ้อมๆไป หลากหลายต่างๆนานาปรับสับเปลี่ยน ตามคำติชมของพี่ของน้องไปหั้นล่ะ ไปพาไปชมหลังเวที อันเจ๊น้ำบ่นี่เห็นเจ้าของอยู่ บนรถบัส คือเป็นกระจัดกระจายวะ คือบ่เป็น มันคือบ่เป็นแบบ ต้อมกันคือตอนนั้นวะ นี่ไงบ้านฉัน โอ้ พู้นน่ะ ทีมงานขนเพิ่นพร้อมแล้ว เทิงมื้อนี้เอาลงมาไวเพราะว่าเอามาตากแดดนำล่ะพี่น้อง นี่เรือนข้อย จื้นบ่นี่ เป็นขี้ตมบ่นี่ แต่น่ายังจะยังเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าไฟยังไม่มา ป้าปาดีค่ะ กินข้าวไป
กินแล้วครับ
เป็นตาทื่นลงมาอีกบ่มื้อนี้ เมื่อคืนขนก็ถูกฝน ก็เลยจำเป็นต้องเอาลงมาผึ่ง เอามาตากแดดพี่น้อง แม่ดีจ้า อุ๊ย กระเป๋าหนูเย็บให้ เป็นหนี้ ธกสแสนห้าอีมาก
พญานาแสนสี่ยายลีสี่ร้อยยายหน่อยหมื่นสอง
ดีครับ
ป้าปาสวัสดีค่ะ
กินข้าวได้ยังครับ
เรียบร้อยแล้ว แวะไปกินที่ เอ่อ โลตัสนี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทางนี้มันไปบ่ได้ เขาล้อมสังกะสีแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ขออย่าให้ฝนตกเลยนะคะ ให้ได้เล่นดีดีแหน่เด้อ พอได้เงินเติมน้ำมันกลับอีสานเนี่ย เมื่อคืนก็ เจ๊เล้งมารอบหนึ่ง <laughs> บีดสร้อย สวัสดีครับ อิหยังเอื้อย <laughs> แหน่ รถลำโพงอยู่ออกจากเวทีอีกแล้วเดะมื้อนี้ โอ้ยร้านน้ำเปิดแล้ว ร้านน้ำเจ๊ก่ำเปิดแล้วค่ะทุกคน เมื่อนั่น มันมีอั่น มันมีคนบอกว่า อันลำโพงคือบ่ดังบ่ได้ยินเลยว่าซั่นมื้ออยู่อั่น มื้ออยู่ระยอง อั่นมื้ออยู่ระยองว่าซั่นมื้ออยู่ชลบุรี ฉันเลยว่า มันก็บ่ได้ยินตั่วรถลำโพงจอดอยู่พู้นฉันว่า มันก็บ่ได้ยินตั่วรถลำโพงจอดอยู่พู้นฉันว่า มื้อนั้นมันมันล่มแล้วรถมันเข้าชิดบ่ได้ไง เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงพบพ้อกันเลย อามเร็วเล่นเร็ว คนก็มาเบิ่งมาซอม ไป ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มื้อนี้ได้ทำการแสดงแน่นอน กินซ่ารังสิตส่งทาง กลับอีสาน พ่อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับตะไคร้ นี่กันแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ระหว่างรอไฟมาเรา ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนเพราะว่า ร้อน ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย